ท่านเชื่อเรื่องลายมือหรือไม่ พบกับช่องลายมือทำนาย ลายมือแบบนี้ทำมาหากินเก่ง เป็นคนขยัน ให้ท่านสังเกตที่เส้นหัวใจ เส้นหัวใจ เส้นหัวใจวิ่งไปบนที่นิ้วชี้นะครับ วิ่งไปใต้นิ้วชี้ บ่งบอกถึงว่าบุคคลท่านนี้นะครับ เป็นคนที่ ขยันขันแข็ง เอาจริงเอาจัง ในหน้าที่การงานการเงิน ตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชะตาชีวิตคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมุมานะ แต่มักจะใช้จับจ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ใช้เงินออกอย่างมากมาย ทำให้หมดเปลือง เงินต่างๆที่ได้มานะครับ ออกอย่างง่ายดาย สุรุ่ยสุร่าย ได้มาง่ายก็จริง ขยันขันแข็งก็จริง แต่ว่าเงินก็จะออกหมด ดวงชะตาเป็นบุคคลที่ชอบสังคม เส้นหัวใจสำคัญเป็นอย่างมาก เส้นเส้นหัวใจก็คือเส้นบนสุดนั่นนะครับ นะครับ ที่วิ่งไปตรงนิ้วชี้ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นคนใจคอกว้างขวาง ชอบเข้าสังคม และเป็นคนที่มีความรักมากๆ ไปไหนใครก็รัก ใครก็เมตตา ใครก็เอ็นดู ใครๆก็อยากจะเข้ามาพูดพูดคุยเจรจา เพราะว่าเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่ชอบให้บุคคลท่านอื่น นะครับ เป็นผู้ที่ไม่ค่อยรับจากใครมาง่ายๆ ชอบให้ มีจิตใจกว้างขวาง และมุมานะเอาจริงเอาจัง สอนใครก็ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วย เป็นคนที่จิตใจห้าวหาญขยันขันแข็ง นะครับ บุคคลท่านนี้อนาคตอันข้างหน้าจะประสบความสำเร็จได้ ด้วยตัวเขาเอง เพราะว่า ดวงชะตาของเขาจะต้องเจอกับตัวเขาเองก่อน นะครับ เรื่องราวต่างๆมันต้องเจ็บ เจ็บแล้วต้องจำ เพราะว่าคนประเภทนี้นะครับผมที่เส้นหัวใจเนี่ยวิ่งไปตรงเส้นถึงใต้นิ้วชี้เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะครับต้องเจ็บก่อนนะครับ เพราะว่าใจกว้างเกิน นะครับ มุมานะเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขยันขันแข็ง นะครับผมจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่า มันจะพลาดพลั้งได้ ความประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องความรักมีเข้ามามาก ความรักของคุณถ้าท่านได้คู่ครองที่มีบุญกุศลวาสนา นะครับ คู่ครองเขาเรียกว่านำพาไป ความประสบความสำเร็จนะครับนำไปทางด้านดี ท่านจะดีเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าท่านนะครับคู่ครองท่านนำพาไปด้านลบนะครับ ไม่ว่าจะไปทำ นะครับ อบายมุขต่างๆนะครับ ชีวิตท่านจะตกต่ำเป็นอย่างมาก นะครับ แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นคนเอาจริงเอาจังนั่นไง นะครับทำอะไรมันก็จะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นเจ้าพ่อก็เป็นเจ้าพ่อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเจ้าแม่ก็เจ้าแม่ที่หนึ่ง ทำอะไรก็อันดับหนึ่ง นะครับ คนในลักษณะนี้บุญกุศลวาสนาสร้างมาเยอะ และทำมาหากินเก่ง เบญจลักษณ์บนลายมือเส้นมันฟ้องอยู่แล้วว่าคนคนนี้ทำมาหากินเก่งและมีความสามารถพิเศษ ถ้าเส้นสมองโทษครับเส้นหัวใจวิ่งไปใต้นิ้วชี้บ่งบอกได้เลยว่าคนนี้ทำมาหากินเก่งมันมีความสามารถพิเศษอย่างเช่นเป็นกุ๊กเป็นเชฟ นะครับเป็นคุณครูเป็นหมอนะครับเป็นนักแสดงก็ได้ เขาจะเก่งทางด้านใดท่านด้านหนึ่ง นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดกับขึ้นกับคนคนนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ ด้วยความสามารถของเขาล้วนๆที่จะบังเกิดสิ่งต่างๆที่เข้ามา เพราะคนนี้เป็นคนเก่งนั่นเอง คนคนนี้ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสิ่งดีๆเข้ามาคนรักจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาร่ำรวย มีแต่เรื่องดีๆ แต่เรื่องแย่ของเขาคือใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย นะครับท่านก็เห็น นะครับจากผู้คนเยอะแยะมากมายแล้วประสบการณ์ที่ท่านเห็น นะครับรวยเป็นเศรษฐี นะครับผมประสบความสำเร็จมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาให้เงินให้ทองนะครับหน้าตาดีนี่ นะครับหล่อเหลาเอาการนะครับสุดท้ายไม่เหลือเงินสุรุ่ยสุร่าย นะครับนี่มันคือเส้นลายมือเขาเรียกว่าฟู่ฟ้าฟุ้งเฟ้อ ทำมาหากินเก่งด้วยนะแต่ว่าฟู่ฟ้าฟุ้งเฟ้อนะครับหลงระเริงได้แต่ถ้าท่านตั้งหลักได้จะเกิดอะไรขึ้น บอกได้เลยว่าคนคนนี้ถ้าตั้งหลักได้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเขาเรียกว่าอย่าหลงอย่าเหลิง ถ้าเหลิงชีวิตจะตกต่ำย่ำแย่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่เหลิงล่ะนะครับจะตั้งมั่นตั้งหลัก รักใคร่กลมเกลียวครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเยอะแยะมากมาย ทำให้ท่านตกหลุมรักและหลงในมนต์เสน่ห์ นะครับจะทนไหวหรือเปล่า ในเมื่อในลักษณะดวงชะตาท่านเป็นแบบนั้น จะทนไหวหรือเปล่า บอกได้เลยว่าลายมือแบบนี้ส่วนมากจะทนไม่ไหว เพราะว่ามันประเดประดังเข้ามาทางด้านเรื่องความรัก หลังชีวิตบั้นปลายก็ต้องดูตามเส้นชีวิตอีกว่าเป็นยังไงเราจะมาวัดกันแค่เส้นนี้ไม่ได้แต่เส้นนี้สำคัญอย่างมาก วิ่งไปใต้นิ้วชี้ ทำมาหากินเก่ง รวยด้วยบุญกุศลวาสนา นะครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังปัง นะครับผมลายมือทำนายช่องของเรานะครับผมทำนาย นะครับเพื่อเป็นธรรมทาน ต้องใช้คำนี้นะครับเป็นธรรมทานให้ท่านสมหวังดังใจหมายเอาไปปรับใช้เอาไปฟังเอาไปรับฟัง แล้วสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านลายมือบ่งบอกถึงชะตาชีวิตลายมือบอกไว้ก่อน นะครับลายมือสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดถ้าท่านทำดีลายมือก็จะไปทางด้านดีถ้าท่านทำชั่วนะครับท่านจะได้ชั่วถ้าท่านไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ลายมือก็จะฟ้องขึ้นมานะครับอาจจะมีดวงตาขึ้นมาก็ได้ นะครับผมแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมพบกับช่องลายมือทำนาย นะครับแช่มชื่นประสมเร็จครับสวัสดีครับ